มีพลังงานหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานของความเศร้าโศกเสียใจของคนรอบๆตัวคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนรักกันนะคะ รอบๆตัวคุณ เหมือนเขาเศร้าโศกเสียใจแล้วเขาอยากที่จะแสดงความเศร้านั้นให้คุณได้รับรู้นะคะ อาจจะเป็นคนรอบๆตัวคุณนะ ซึ่งพลังงานนี้กำลังรบกวนคุณอยู่นะคะ เป็นพลังงานของคู่รักคู่หนึ่งหรือสองคู่หรือสามคู่ก็ตามนะคะ ที่เขากำลังเศร้าอยู่ แล้วพลังงานเหล่านี้กำลังรบกวนคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อยู่นะคะไพ่อยากให้คุณอดทนค่ะ อดทนอีกสักหน่อย เพราะว่ามันเหมือนกับพลังงานเหล่านี้ที่กวนคุณนะเพราะมีใครบางคนเขาใช้ในสิ่งที่ไม่ควรใช้อะเธอ พวกพลังงานแบบว่า พลังงานต่ำ บางคนอาจจะมีการเล่นของคุณไสยอะไรเงี้ยให้กับคนรักของเขาแล้วมันอยู่รอบๆตัวคุณ แล้วคุณดันมีเซนส์สัมผัสได้เกี่ยวกับพลังงานพวกนั้น ก็เลยคอยกวนคุณอยู่ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือว่าบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องสนใจกับพลังงานเหล่านั้นมากค่ะ ที่มาก่อกวนคุณ การอดทนของคุณน่ะคือให้อดทนในเชิงของการที่ไม่ต้องไปสนใจขนาดนั้น มันแค่พลังงานก่อกวนนะคะ ถ้าจากหน้าไพ่แลดูเหมือนกับว่าคนรักของพวกเขาที่อยู่รอบๆตัวคุณอาจจะสนใจในความสวยของคุณ หรือว่าคุณมีแรงดึงดูดบางอย่างกับแฟนของเขาก็ได้นะคะ แล้วอาจมีการเปรียบเทียบ แล้วมันกลายเป็นพลังงานที่มันก่อกวนคุณโดยที่คุณไม่ได้สนใจ โอเค ให้คุณ healing พลังงานเหล่านั้นนะคะ อาจจะมีพลังงานของการที่มีคนอาจจะพูดอะไรที่ไม่ดีลับหลังคุณนะคะ จากพวกเขาเหล่านั้นแหละนะคะ เช่นแฟนของเขามาชอบคุณโดยที่คุณก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะ แต่ว่า ฝั่งของฝ่ายหญิงอะไรเงี้ยอาจจะ พูดอะไรไม่ดีใส่คุณก็ได้นะคะลับหลัง นะคะด้วยความที่คุณสวยไง ไม่ต้องสนใจนะคะปล่อยให้พวกเขาดำเนินการสิ่งนั้นไปเถอะแต่คุณไม่ต้องไปสนใจให้คุณยังอยู่ใน energy ของ ความร่าเริงสดใสของคุณเอาไว้นะคะไม่ต้องไปสนใจพวกเขาเหล่านั้นเลยนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะสำหรับพลังงานที่มาก่อกวนคุณพวกนั้นมันทำอะไรคุณไม่ได้เลยแล้วก็ขอล้างนะคะให้คุณนะ คะทำจิตใจให้สบายแล้วก็ ยังคงความเป็นเด็ก ในจิตใจของคุณเอาไว้นะคะ ปล่อยให้พวกเขาเป็นไปแต่คุณไม่จำเป็นต้อง ไปเล่นกับพลังงานเหล่านั้นน่ะ ให้คุณคงความสดใสความน่ารักของคุณเอาไว้นะคะ คนสวยก็แบบนี้แหละนะคะ ใครบอกว่า คนสวยได้เปรียบนะคะคนสวยน่าสงสารเหมือนกันนะเกิดมาสวยอยู่ดีๆก็โดนหมั่นไส้ซะแล้วนะคะ <laughs>